กลับมากันต่อนะคะช่วงนี้อยู่กับ NK นะคะผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร NK ดูแลสุขภาพของคุณให้กลับมาฟื้นฟูแข็งแรงด้วย NK นะคะมีสารสกัดจากธรรมชาติแท้ 100% ก็คือปูขาวและก็คือซีตินนะคะคุณผู้ชมขานะคะใครที่ป่วยบ่อยเป็นเบาหวานความดันโรคปอดรูมาตอยด์หรือสารพัดโรคลองทานตัวนี้เสริมดูนะคะ1กล่องมี60แคปซูลทานเช้ากับเย็นครั้งละ1เม็ดนะคะทานเช้ากับเย็นครั้งละ1เม็ดนะคะแล้วก็ราคากล่องละ 2,500 บาทโปร2กล่องเหลือเพียง 4,500 บาทสั่งซื้อได้เลย 090-089-9996 ค่ะ ร่วมกันแสดงความเสียใจนะคะสำหรับการจากไปนะคะของศิลปินดาราท่านหนึ่งนะคะเป็นนักร้องอดีตนักร้องอาสยามเนาะ สำหรับน้องวิวนะคะหลับให้สบายนะคะตกใจกับข่าวที่เกิดขึ้นเพราะเราคุยกันกดหัวใจให้กันนะคะล่าสุดนะคะน้องวิวเป็นอดีตนักร้องวิวนะคะ ชวันเหรอ ชวานใช่ไหมนิวชัชวานขออภัยค่ะนิววิวชัชวานอาสยามเสียชีวิตอย่างสงบแล้วนะคะสอบถามไปยังพี่หนุ่มจีสตาร์นะคะพี่หนุ่มจีสตาร์นี่สนิทกับน้องวิวนะคะ พี่หนุ่มบอกว่าน้องวิวเนี่ยป่วยเป็นหลายโรคเป็นโรควูบเลยบ่อยหลายครั้งเคยวูบในห้องน้ำแล้วก็สลบไปแล้วก็เคยเดินเดินแล้วก็วูบไปก็หลายครั้งนะคะเพิ่งกลับมาจากบ้านที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะแล้วก็มาอยู่กรุงเทพได้2วันโทรหาพี่หนุ่มจีสตาร์แล้วก็พี่หนุ่มไม่ได้รับนะคะแล้วสักพักหนึ่งก็มาทราบอีกทีนึงว่าเสียชีวิตทางรายการก็ขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของน้องวิวด้วยเช่นเดียวกันนะคะ มากันที่ฉายาดาราประจำปี 2567 ใช่ไหมหลังๆมันเงียบเพราะว่า ตั้งกันเองไม่มีใครไม่ค่อยมีใครให้ค่าไม่ค่อยมีใครให้ความสนใจสำหรับการตั้ง ฉายาดาราเพราะว่าตั้งแล้วแบบว่ากลัวเขาโกรธ มันไม่เหมือนสมัยก่อนรัน สมัยก่อนเนี่ยเขาจะเอานักข่าวปากแซ่บๆไปตั้ง หลังๆเนี่ย ก็ตั้งกันเองมันก็เลยไม่ดังเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะแต่ก็จะอ่านให้ฟังแล้วกันนะคะ เป็นธรรมเนียมบัญญัติทุกปีของสมาคมนักข่าวบันเทิงกูไม่ได้อยู่ในสมาคมนี้นะคะ มุกดาเนี่ยมุกดาอย่างเงี้ยดังเหรอ ฉันไม่ได้ว่าน้องนะ มันไม่ถึงขั้นที่จะต้องมาตั้งได้อะรันเข้าใจปะ เนี่ยอย่างเงี้ย วิหกป่วยบิน คือมันไม่ใช่อ่ะ คือมันไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่อ่ะรันเข้าใจไหมอ่ะ มันไม่ใช่มันไม่ได้อ่ะ ใครเป็นคนตั้งอ่ะ แน็กชาลีอะอย่างนี้พอได้อยู่ ตัวพ่อข้างรักชักศึกเข้าบ้าน ได้อยู่ เนี่ยกูยังไม่รู้จักเลยอ่ะ คู่จิ้นฟินแฟนอะไรอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยรัน อะไรอ่ะ ไม่รู้จักอ่ะ นัทมีเรียอย่างเงี้ยได้อยู่ไพ่รัก อะไรอ่ะ ไพ่รักอะไรรัน คืออะไรอ่ะ อะไรอ่ะ นายณภัทรกับใบเฟิร์นคู่รักแท้แพ้ คนละเรื่อง แม่ไม่เกี่ยวเนี่ยรู้ไม่จริงเขาตั้งมั่ว เนี่ยไปเอานักข่าวแบบ เจนนี่ ไม่ใจเลยอะไรอ่ะ มีฟาดปูทงนี่เดือดอะไรอ่ะ พี่บิน นักบุญติดดินโอ๊ย พี่หนุ่มกรรชัย หน่วยส่งกรรม ปลดฟ้าผ่าดาราจอ พักเนาะ พักมันตายไปนานแล้วมันจบไปนานแล้วมันจบไป5 ปีแล้วสำหรับไอเนี้ยการตั้งฉายาเนี่ย คือสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเอาดารานักข่าวปากแซ่บๆไป บอยนายเอ็น เล็กซี่ขยี้ดาราโบกัสอะไรพวกนี้แล้วเขาจะต้องพอเขาขึ้นภาพเสร็จปั๊บเนี่ยนักข่าวมันก็จะบอกว่าคนเนี้ยได้คนเนี้ยไม่ได้แล้วเขาจะให้ยกมือ แล้วพอได้เสร็จเนี่ย เขาก็จะให้นักข่าวเนี่ยเขียนเลยว่าคนเนี้ยอยากจะให้ฉายาอะไร เข้าใจไหม สมัยก่อนน่ะล้างท้องร้องหาผัว มันดังเข้าใจไหม มันต้องเป็นคำที่จิกกัดแล้วก็ต้องแรง อันนี้อะไรก็ไม่รู้อะไรอ่ะ หน่วยส่งกรรมอะไรหน่วยส่งกรรมของมึง โอ๊ย ปวดหัวมันไม่ได้แล้วมันตายไปนานแล้วการตั้งฉายาดารามันตั้งแบบกลัวกลัวเขาอะ เหมือนกลัวดาราแล้วดาราบางคนไม่ได้ดังเกินที่จะตั้งได้อะ มันไม่ได้ดังอะเข้าใจไหมอะ บางทีอะ มันดังแค่5 คนก็ต้องเอา5 คน มันดัง3 คนก็3 คนไม่ใช่มึงเอาโอ้โหบางคนมันไม่มีใครรู้จักก็ยังเอามาใส่อ่ะ นะคะ บทฟ้าผ่าดาราจอหลังมีข่าวยุ่งกับสามีดารารุ่นพี่ ดาราจอ ก็มีคนเดียว <laughs> ดาราจอมีคนเดียว เขาเป็นลูกผู้หญิง ก็จอมีคนเดียวอะ ล่าสุดมีข่าวดาราอักษรย่อจอโดนปลดฟ้าผ่าจากพรีเซนเตอร์ดัง หลังมีข่าวไปยุ่งกับสามีรุ่นพี่มึงไม่บอกไปแล้วนะ รุ่นพี่นักร้องล่ะ <laughs> จนถึงขั้นหย่าร้างแต่ดูท่าทางไม่แคร์เพราะได้กำไรจากการลงทุนแค่หนึ่งทางเกือบ20 ล้านเห็นว่าเตรียมนัดสื่อแถลงและจะมีข่าวใหญ่ส่งท้ายปลายปี ดาราจอมีคนเดียวลัน ค่ะ <laughs> มึงไม่ต้องเขียนจอมึงเอาหน้าเขาขึ้นเถอะ มึงเอาหน้าเขาขึ้นเถอะ <laughs> นี่เอามาจากไหนอะ TikTok ใช่ไหม ข่าวใน TikTok ขึ้นเต็มเลยใน TikTok ตอนเนี้ย ดาราจอ มีคนเดียว เจ๊อะไรอะ <laughs> ฮะ เจ๊อะไร ดาราจอดังเขาเป็นนางเอก ดาราจอใครวะนางเอกดาราจอเจ๊ไหนอะ <laughs> ไม่รู้เจ๊ไหนเป็นดาราจอ โอ๊ย คุณเขียนขนาดนี้มึงเอาหน้าเขาขึ้นเถอะนะคะเวลาหมดแล้วคุณผู้ชมขานะคะ ต้องฝากไปด้วยนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร NK ดูแลสุขภาพของคุณให้กลับมาฟื้นฟูแข็งแรงด้วย NK มีภูคาวและก็เกอร์ซีติน1กล่องมี60แคปซูลทานเช้ากับเย็นครั้งละ2เม็ดราคากล่องละ 2,500 บาทโปร2กล่องเหลือเพียง 4,500 บาทสั่งซื้อได้เลย 090-089-9996 วันนี้พี่เต๋าพร้อมทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ